วันนี้เราก็อยู่กับเกม Sakuraschoolsimulator และวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นคนยักษ์1 วันนะครับ นี่ เราตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ เรากลายเป็นคนยักษ์ไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะถล่มเมืองกันนะครับ เฮ้ยเตะเพื่อนได้ไหมโอ้โห เตะไม่ได้นะครับ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะเข้าห้องเรียนได้ไหมนะครับ โอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> เดินเข้าไม่ได้นะครับ ตัวใหญ่เกิน โอ้โหขับรถก็ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองขับรถคันนี้ดูดิ ขับไม่ได้นะครับ ตัวใหญ่เกินไปนะ โอ้ my god <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห แล้วประเด็นคือเราเดินช้ามากนะครับ รู้สึกว่าจะเดินช้ากว่าเดิมนะ I'm crazy about you อันนี้ก็เป็นแฟนเรานะครับ โอเค บอก bye bye ก่อน <laughs> อ่ะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ไว้ค่อยเดทกันทีหลัง เดี๋ยวผมจะไปซื้ออาวุธมาก่อนนะครับ โอเค นี่พ่อค้าอาวุธ Hello สวัสดีพ่อค้า เอาซื้ออาวุธได้ไหม เฮ้ยแม่งโอเค ซื้อได้ครับ Rocket นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเสกเอเลี่ยนมานะครับ คิดอะไรออกแล้ว อ่ะ <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ย ตัวโคตรใหญ่เลย ตัวใหญ่แล้วก็ช้าด้วยนะครับ ข้อเสียนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเสกเอเลี่ยนมานะครับ Mission UFO โอเค yes อ้าว เริ่มกันเลย อ้าว ต่อสู้กับเอเลี่ยน robot นะครับ เอเลี่ยนหุ่นยนต์ โอเคครับ เอเลี่ยนมาแล้ว อ้าว มาแล้วครับ โอ้ยนี่ตัวเท่ากันเลย นี่สมน้ำสมเนื้อครับ เอาฟาดแม่งเลย สู้กับเอเลี่ยนนี่แหละ โอ้ย <laughs> เฮ้ย ยับเลยนะครับ โอเค ชิบหายแล้ว อ้อยสู้ไม่ได้นะครับ โอ้ย เราเดินเข้าตัวนี้ได้ไหม ไป buff พลังซะหน่อยนะครับ แม่งเอ้ย เดินเข้าก็ไม่ได้ ตัวแม่งใหญ่เกินอะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ โอเค เราได้อาวุธมาแล้วนะครับ ตอนนี้ พร้อมลุยแล้ว เอเลี่ยนใช่ไหม ยิง นี่ เราต้องกำจัดยานแม่นะครับ เอา <laughs> เฮ้ย ตายอีกแล้ว โอ้โห ตุยเลยนะครับ โอเค พร้อมลุย มาแล้ว โอ้โห ขนาดตัวนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเล่นยากกว่าเดิมนะ โอ้โห ตัวใหญ่ซะเปล่านะครับ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าเวลาที่เราตัวใหญ่เนี่ยมันจะแบบทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ สรุปว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะ เผลอๆแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห เหมือนแค่เอามาขู่ศัตรูนะครับ <laughs> แค่นั้นเลย โอเค เราต้องพยายามยิงที่ยานแม่นะครับ อ่ะ ยิงไปเรื่อยครับ โอ้โหชิบหายละ เอเลี่ยนมาเยอะเหลือเกิน โอ้ my god <laughs> โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห อยู่กันเต็มเลยนะครับ ตู้มนี่ เอื้อไม่ไหว เยอะเกินแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะเสกแตงโมมานะ โอ้โห โอ้ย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 หมุนติ้วๆเลย โอเคครับ เสกแตงโมมันเพิ่ม แตงโมมานะครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้เป็นสงครามระหว่างแตงโมและก็เอเลี่ยนเลยครับ โอเค เอาแตงโมมาแล้ว เป็นไงล่ะ <laughs> ดึงดึงดึง โอเคครับ มา เดี๋ยวผมจะทำแตงโมให้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ โอเคเสกแตงโมมาอันนึงนี่เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ เฮ้ย แตงโมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเพิ่มขนาดแตงโมก่อนนะครับ อ่ะ เอาให้มันใหญ่ๆเลย เอาแบบใหญ่ที่สุดเลยนะครับ โอ้โห <laughs> แตงโมไม่โคตรใหญ่อ่ะ อุ้ย ผมว่าน่าจะใหญ่กว่าเราแล้วนะครับ ดูทรง แล้วก็เสกมาเพิ่มนะครับ แตงโมยักษ์ โอ้ my god โอ้โห เมืองเละแน่นอนนะครับ แบบนี้ เอเลี่ยนก็ไม่น่าจะไหวนะครับ เจอแตงโมยักษ์ โอ้ แล้วประเด็นคือใหญ่มากเลยนะ โอ้ my god ชิบหายแล้วไง โอ้โห เอาหายไปไหนหมดแล้ว เฮ้ย มีลูกเดียวเองเหรอ มาแล้วนะครับ ตกลงมาจากฟ้าแล้ว แตงโมยักษ์ <laughs> โอ้ my god ท่านผู้ชม โอ้ แตงโมไม่โคตรใหญ่อะเอายิงทิ้ง ตูม อ้าว ไม่ระเบิดด้วยนะครับ เฮ้ย ทำไมมันถึกทนแบบนี้อะ โอ้ย อันนี้ขนาดโดน RPG ยิงด้วยเนี่ย เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.